สวัสดีครับผมบังลุคไม้ใหญ่แห่งเทือกเขากำมะลาภูเก็ตครับผม ครับวันนี้ก็ลูกค้าสั่งไม้ตะเคียนใหญ่ครับวงรอบ500ครับผมยาว12 เมตร14 เมตรบังลุคก็จัดให้ได้เสมอครับผมเนี่ยครับดูไม้ใหญ่ๆยาวๆครับปลายทางอีสานครับผมเนี่ย ดูครับผม เรื่องไม้ใหญ่นี่ต้องไว้ใจบังลุคครับผมลูกค้าต้องการ ใหญ่ๆยาวๆบังลุคจัดให้ได้เสมอครับผมครับหรือว่า อันนี้14 เมตรครับผม อันนี้ก็12 เมตรครับผมวงรอบ500ท่อนเดียวครับผมยาว26 เมตร ครับ ใครต้องการสั่งบังลุคได้บังลุคจัดให้ได้เสมอครับผม